ในการออกแบบดีไซน์เนี่ย มันจะมีสองแนวทาง แนวทางหนึ่งก็คือพยายามที่จะ ใช้วัสดุ ไม่แพง ใช่ไหมครับ แล้วก็พยายามจะเล่นยังไงก็ได้เพื่อให้ดูว่ามี ดีไซน์ นะ สุดท้ายเนี่ย มันก็อาจจะดูมีดีไซน์ได้ แต่พอสุดท้ายยิ่งออกแบบเยอะแยะไปหมด วัสดุก็ไม่ดี ก็พังง่าย maintenance cost สูง เพราะว่าพอออกแบบเยอะแยะมันก็มีจุดที่พังง่ายอะไรง่าย เพราะฉะนั้นจริงๆอย่าง Apple ก็เป็นตัวอย่างที่ดี หรือแก้วนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดี ฝรั่งมันนี้ก็จะพูดเป็นแนวเซนใช่ไหม แต่เมื่อกี้คุณโซ่พูดมาดีมากก็คือหนึ่งใช้พลาสติกที่ดี ใช่ไหมฮะแล้วไอ้ลายตรงนี้ก็จริงๆไม่ได้อะไรเราก็ใช้หมึกที่ดีหมึกเรา
โอ้อันนี้สำคัญ
ใช่ไหม มันก็ดูสวยได้แล้ว แล้วมันจะ imply กับองค์กรได้ยังไงครับ เรื่องนี้ imply ได้ยังไงกับองค์กร
Simple and effective
อ่ายังไงครับ
ก็ดูคือ ดูเรียบๆแต่ว่ามันเห็นแล้วมันมัน มันดูมีดีไซน์ดูมี มี value มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่า เอช อาร์ imply ได้ยังไง
อ๋อไม่ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับมาต่อยอดความคิดแค่นั้นเอง
อืม มีใครมีไอเดียอื่นอีกไหม
ก็ในสถานการณ์องค์กรใช่ไหมครับ ก็ก็ถึงคนก็ต้องคิดข้างๆเรื่อง ใช้วัสดุที่ดีแล้วก็คงครับถ้าคนมันดีอะครับใช้ทุนน้อย ไปได้เร็วและทน
อ๋อถ้าเป็นถ้าเป็น ถ้าเป็นสาวๆสวยๆไม่อยู่ในองค์กรที่กระโดดจูบเลยนะเนี่ย <laughs> ถูกเออก็คือเป็นสิ่งที่โดนใจผมที่คุณมานะพูดเนี่ย ก็คือในเรื่องขององค์กรก็เหมือนกันเราก็เน้นว่า ให้มันคุณภาพของคนเนี่ยพื้นฐานให้มันดี ใช่ไหมแล้วอย่างที่คุณมานะพูดเนี่ย นะคุณภาพดีแล้วก็ทำอะไรเป็น simple and effective ก็สวยแล้ว ลองวนไปดูอีกรอบหนึ่งสิจริงไหม มีแก้วไอ้ที่สัวๆไหมเอาลงมาดูหน่อย
นี่อยู่ในห้อง
จะได้เห็นเห็นตามตาเลย
ธรรมดา
เรียนรู้แบบนี้ได้จับสัมผัสไปเลย
ในตู้นู้นนะคะ
ชั้นสองน่าจะมีนี่ไม่มี
ชั้นสองก็มีในตู้
<laughs> ใช่ไหม มันไม่ได้อะไรมากมายเลยนะ ระบบบริหารก็เรียบง่ายใช่ไหมระบบออกแบบก็เรียบง่ายแต่มันดูดีแล้วอะ เออ
ได้ใจได้ใจแบงค์หยิบมา
เออ
แต่ยี่ห้อแรงนะ
อ่าอ่า
เอาไม่เป็นไรยี่ห้อแรงด้วยดี
อ่าส่งไปทางนู้น อ่าเทียบกันดูสิครับ ใช่ไหม ใช่ไหม อันนี้ออกแบบเยอะกว่าไหม
เยอะกว่าครับ
เสียเวลาออกแบบไหม พิมพ์หลายสีกว่าไหม
ใช่ครับ
เออแล้วมันสวยกว่าไหม ส่งไปเทียบมันเลย
แก้ว นั่นนั่นมันแก้วเพชร หมู เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว ใส่แก้วเนี้ยสิบห้าบาท
แล้วคุณคิดว่าตอนพิมพ์งานเนี่ย
ยี่สิบขึ้นหมด
อ่าอยู่โรงพิมพ์มาก่อนพิมพ์อันไหนปัญหาจะเกิดเยอะกว่ากัน ไหนอ่ะคุณมานะมาพูดหน่อยทำนะทำไมปัญหาเกิดเยอะกว่าเพราะอะไร
คร่าวๆก่อนนะเพราะว่า
อ่ายืนยืนนะยืนนะ
ถ้า ถ้าวัสดุดีอะครับ มันก็จะพิมพ์อะไรก็ดีหมดครับแม้กระทั่งกระดาษพลาสติกถ้าเลือกตัววัสดุที่ดีเกรดดีราคาสูงหน่อยแต่ว่าปัญหาจะน้อยพิมพ์ติดก็ง่ายเพราะว่าเอ่อเรื่องการโค้งงอเนี่ยพูดภาพรวมนะครับแล้วพอติดแล้วดูการ control สีอะครับ อย่างเงี้ยตัวนี้มีทั้งขาวเหลือง น้ำตาลดำสี่สีเวลาช่างพิมพ์เวลาจะต้องโฟกัสเพื่อคุณภาพเนี่ยก็ต้องโฟกัสทั้งสี่สีแล้วยิ่งพิมพ์เป็นอย่างเงี้ยเป็นระบบ letterpress อะครับระหว่างพิมพ์เนี่ยหมึกมันจะขึ้นลงอยู่แล้วมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยนิ่งอยู่แล้วไม่เหมือนระบบอย่างพวกที่เป็นหมึกน้ำอะครับงั้นการ control สีสีช่างก็ต้องคอยระวังทั้งสี่สีคอยตรวจดูก่อนแต่นี่สีเดียวก็ดูสีเดียวสีปล่อยปล่อยไปสีไม่นิ่งแล้วก็เดินมาดูอีกทีก็นานๆดูทีก็ได้ช่างก็ทำงานแบบเครียดน้อยลงด้วยครับโดยประมาณ
อืม
สีน้อยพิมพ์น้อย ประสิทธิภาพเร็วกว่า สีเดียวยิ่งเร็วกว่า
พิมพ์ได้เร็วกว่าของดีได้เยอะกว่า อันนี้คือว่าความคุ้มทุนก็สูงกว่าแน่ๆอยู่แล้ว เพราะกลายว่าอย่างเงี้ยอาจจะต้องพิมพ์สักหมื่นห้าพันใบเพื่อให้ได้แก้วสักหมื่นใบเงี้ยอันนี้อาจจะพิมพ์แค่หมื่นสักหมื่นไม่เกินไม่ถึงพันอย่างเงี้ยก็ได้แล้วมาหมื่นใบละ ครับ
เวลา
สำคัญก็คือหมึกคุณภาพด้วย
อืม โอเค เห็นภาพไหม เอาเอาไปสอนที่โรงงานเลย นะ